มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อในโลกอนาคตต้นไม้ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วและอากาศเนี่ยก็ได้กลายเป็นพิษมนุษย์ทุกคนเนี่ยเลยจำเป็นต้องซื้ออากาศเพื่อหายใจด้วยอากาศหนึ่งขวดก็มีมูลค่าสูงถึงเป็นล้านๆและเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักสองร้อยเก้าสิบเก้าไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า สองพันหกสิบเจ็ด กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นในปี สองพันหกสิบเจ็ด ในยุคอนาคต โดยที่ในตอนนี้โลกเนี่ยก็กำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนปริมาณมหาศาลและสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปจนเกิดน้ำท่วมเมืองทั้งเมืองเนี่ยได้กลายเป็นเถ้าถ่านจากเปลวไฟที่ทำลายล้างและระดับออกซิเจนในโลกนะครับก็ลดลงจากการตัดไม้ทำลายป่าและก็เกิดวิกฤตไปทั่วทั้งโลกหลายประเทศเนี่ยล่มสลายลงไปแล้วและผู้รอดชีวิตต่างอพยพไปยังเมืองที่ยังไม่จมสู่ความมืดมิดกันต่อไป และด้วยวิกฤตการณ์ด้านออกซิเจนในตอนนี้นะครับมันเนี่ยก็ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า The Sickness หลายคนเนี่ยป่วยจากภาวะนี้โดยชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอีธานไว้เองเขาเนี่ยก็ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อจะดูแลแซนที่ภรรยาของเขาที่ป่วยด้วยโรคนี้เหมือนกันโดยอยู่มาในวันวันหนึ่งนะครับในขณะที่อีธานเนี่ยกำลังทำงานซ่อมสายในอุโมงค์สาธารณูปโภคใต้ดินอยู่ตามปกติเขาเนี่ยก็ได้ถูกเรียกตัวขึ้นไปข้างบน โดยตัวของอีธานหลังจากที่ขึ้นมาเขาเนี่ยก็ได้ไปที่อาคารของโคนิคอปผู้ผลิตแก๊สออกซิเจนสังเคราะห์รายใหญ่ที่สุดของโลกนี้ที่จำหน่ายให้กับประชาชนทั่วโลกได้หายใจ โดยเมื่อเขาขึ้นมานะครับเขาเนี่ยก็ได้ไปพบกับเรจิน่าแจ็คสัน ซี อี โอ ฝ่ายจัดการอนุภาคที่เรียกเขามาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างกำลังแย่ลงกว่าที่นักวิทยาศาสตร์ได้คาดการเอาไว้ปรากฏการณ์ปฏิเสธออกซิเจนจะทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้วและเธอเนี่ยก็บอกว่าอีธานเนี่ยสามารถช่วยทุกคนได้แต่พอได้ฟังอีธานเนี่ยก็ไม่เข้าใจเลยครับว่าตัวของเธอเนี่ยต้องการอะไรจากเขาหรือต้องการจะบอกอะไรกับเขากันแน่ จนเธอเนี่ยบอกว่าขั้นความปลอดภัยของเขาที่ถูกปรับขึ้นแล้วเขาเนี่ยก็เลยยอมไปฟังอธิบายที่ห้องแลบกับเธอ โดยเมื่อมาถึงที่ห้องแลบเลจิน่าเนี่ยก็ได้พาอีธานมาดูเครื่องโคนิเคิลเครื่องเดินทางข้ามเวลาที่พ่อของอีธานริชาร์ดไว้เป็นผู้คิดค้นขึ้นมาครับแล้วก็วิจัยทดลองมันเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนจนกระทั่งพ่อเนี่ยล่วงลับไป โดยนักวิทยาศาสตร์ก็ได้รับข้อความจากอนาคตอีก สี่ร้อยเจ็ด ปีข้างหน้าที่บอกว่าให้ส่งอีธานไว้ไป และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้อีธานเนี่ยได้มาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ โดยเลจีน่าก็คิดว่าคนที่ส่งข้อความมาอาจจะค้นพบวิธีรักษาโรคแพ้ออกซิเจนเพื่อจะได้ช่วยชีวิตมนุษย์ให้มีชีวิตอยู่รอดไปได้อีกหลายร้อยปี และก็ไม่มีใครรู้ว่าทำไมถึงต้องเป็นอีธาน แต่การจะส่งคนไปยังอีกสี่ร้อยกว่าปีข้างหน้าต้องใช้พลังงานจากเตาปฏิกรณ์ที่อยู่ใต้เมืองจนอาจทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงบอกว่าจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่จะส่งมนุษย์ไปยังอนาคตอันแสนไกลได้และยังไม่มีวิธีที่จะพากลับมาด้วยซ้ำ แต่หากเขาเนี่ยหาคนที่ส่งข้อความนี้เจอพวกนั้นเนี่ยอาจจะช่วยส่งเขากลับมาได้ และเมื่อเขาเนี่ยได้กลายเป็นความหวังเดียวของมวลมนุษยชาตินะครับมันเนี่ยก็ทำให้ตัวของอีธานเนี่ยต้องคิดหนักกับการรับภารกิจในครั้งนี้ และเมื่อได้รู้ถึงภารกิจที่เขานั้นจะต้องรับนะครับทำให้ในคืนนั้นอีธานเนี่ยก็ได้ไปนั่งคิดและคุยกับจูดเพื่อนร่วมงานที่เขาสนิทอยู่ที่ผับและเขาเนี่ยก็ไม่ต้องการทิ้งภรรยาไปและไม่เชื่อด้วยว่าตัวเองเนี่ยจะช่วยอะไรโลกนี้ได้อีกทั้งเขาเนี่ยก็ยังโกรธพ่อไม่หายที่ทิ้งจดหมายลาตายเอาไว้ตอนเขาแปดขวบและก็ทิ้งเขากับแม่ไป และเขาเนี่ยจะไม่เดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยการทิ้งเมียที่ป่วยไว้ข้างหลังเด็ดขาด และเมื่อเพื่อนได้ฟังนะครับเขาเนี่ยก็ได้พยายามเกลี้ยกล่อมให้อีธานลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองเพราะถ้าอีธานไปที่อนาคตแล้วสามารถช่วยแซนที่ได้เขาเนี่ยก็จะได้พิสูจน์ด้วยว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เหมือนพ่อไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องช่วยโลกอะไรเขาเนี่ยแค่ไปเพื่อกลับมาช่วยภรรยาให้หายได้ก็พอจนอีธานที่ได้ฟังเขาเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดเพราะไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี และเมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับภาพเนี่ยก็จะตัดย้อนกลับไปให้เราเนี่ยได้เห็นในวันเกิดครบรอบแปดขวบของอีธานครับ โดยที่ในสมัยก่อนเขาเนี่ยก็ได้นั่งรอพ่อกลับบ้านอยู่ทั้งวันจนพ่อเนี่ยได้กลับมาที่บ้านและให้ของขวัญเขาเป็นเครื่องบางอย่างที่พ่อสร้างขึ้นมาเองและบอกว่ามันเนี่ยจะช่วยให้เขารู้จักตัวเองและได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต และเมื่ออีธานเนี่ยสอดมือเข้าไปในเครื่องเครื่องเนี่ยก็ฝังกำไลอันนึงลงบนข้อมือของเขาทันทีทำให้เขาเนี่ยตกใจและเจ็บมากก่อนจะมีเลือดไหลออกมาเต็มไปหมดทำให้แม่เนี่ยก็เลยรีบเข้ามากอดเขาไว้อย่างรวดเร็ว และแทนที่พ่อเนี่ยจะปลอบใจเขาพ่อเนี่ยกลับบอกว่ามันเนี่ยไม่สามารถถอดออกได้แล้วก่อนที่พ่อนะครับจะก้าวออกจากบ้านไปอีกครั้งและนั่นก็ทำให้ตัวของอีธานเนี่ยรู้สึกเจ็บใจมาก และต่อจากนั้นหนังเนี่ยก็จะตัดภาพกลับมายังปัจจุบันครับโดยที่ตอนนี้อีธานเนี่ยได้กลับมาถึงที่บ้านแล้ว และเมื่อมาถึงตัวของอีธานเนี่ยก็ได้บอกแซนที่ถึงสิ่งที่เขาเนี่ยได้รับการเสนอมาโดยเธอเองเนี่ยก็อยากให้เขาได้ไปเธอเนี่ยไม่อยากเป็นตัวถ่วงขัดขวางความยิ่งใหญ่ของเขาแม้เขาเนี่ยจะไม่อยากทิ้งเธอไปเลยแต่เธอเนี่ยก็เชื่อและศรัทธาในตัวเขาว่าเขาเนี่ยจะไปทำสิ่งที่ไม่มีใครทำได้สำเร็จ เธอเนี่ยก็รู้ว่าเขาเองก็กลัวแต่ก็เชื่อมั่นมากว่าเขาเนี่ยจะกลับมาหาเธอได้อย่างแน่นอนจนสุดท้ายนะครับในคืนนั้นอีธานเนี่ยจึงตัดสินใจได้ว่าเขาเนี่ยจะไปและจะหาทางกลับมาหาเธอให้ได้พร้อมกับช่วยรักษาอาการของเธอให้สำเร็จ และเมื่อตัดสินใจได้แบบนั้นแล้วนะครับนั่นเนี่ยก็เลยทำให้ในวันต่อมาตัวของอีธานเนี่ยก็ได้เข้าไปหาเลจีน่าเพื่อยื่นข้อเสนอว่าเขาเนี่ยจะยอมไปแต่ว่าแซนที่เนี่ยจะต้องได้รับยาก่อนใครเขาเนี่ยถึงจะยอมซึ่งเลจีน่าที่ได้ยินข้อเสนอก็ตกลงรับปากเขา และเมื่อตกลงอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นตัวของอีธานก็ได้ถูกส่งตัวเข้าไปยังเครื่องโคนิเคิลและก็ถูกส่งไปยังอนาคตและในตอนที่กำลังเดินทางไปนั้นดูเหมือนว่าคลื่นจากอีกฝั่งเนี่ยจะมีปัญหาครับโดยในขณะเดินทางอีธานเนี่ยก็ได้มีอาชีเครื่องวิเคราะห์นำทางและสื่อสารไปเป็นเพื่อนและเขาเนี่ยจะต้องดูแลมันให้ดีเพราะสัญญาณชีพของเขาจะถูกส่งกลับมาผ่านเจ้าเครื่องอาชีนี้และเขาเนี่ยก็แทบไม่มีเวลาเตรียมตัวเตรียมใจเลยและก็ถูกพาข้ามเวลาไปทั้งที่เขาเนี่ยยังตื่นเต้นและกลัวมากอยู่ และในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นอีธานเนี่ยก็ได้ข้ามเวลาโผล่มาอยู่ในป่าฝนแห่งหนึ่งครับโดยชุดคลุมของเขาก็กำลังมีเปลวไฟลุกไหม้จนเขาเนี่ยต้องรีบถอดมันออก แต่โชคเนี่ยก็ยังดีที่เขาเนี่ยถอดมันได้ทันก่อนที่ชุดเนี่ยจะระเบิดขึ้นมา โดยหลังจากผ่านวิกฤตแรกมาได้แล้วนะครับเมื่อมาถึงอีธานเนี่ยก็ได้สัมผัสและชื่นชมต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติสีเขียวอากาศที่สดชื่นที่เขาเนี่ยสามารถหายใจได้โดยที่ไม่ต้องสวมหน้ากากออกซิเจนอย่างที่เขาเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตนี้เลย แต่ทว่าตอนนั้นอาชีเนี่ยก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมได้ทำให้เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยมาโผล่อยู่ที่ตำแหน่งไหนของโลกอนาคตนี้จนเขาเนี่ยต้องให้มันใช้วิธีหาสนามแม่เหล็ก และแล้วนะครับมันเนี่ยก็พบโครงสร้างบางอย่างทำให้เขาเนี่ยเดินตามการนำทางของมันไปจนมาเจอเข้ากับโครงกระดูกมนุษย์ร่างหนึ่งที่มีรอยกระสุนปืนยิงเข้าที่หัว และบนซากเสื้อผ้าของโครงกระดูกนั้นก็มีชื่อของตัวเขาเองเขียนไว้อยู่และยังมีอาชีอีกเครื่องที่มีสนิมเกาะอยู่ข้างๆด้วยจนเขาตกใจมากที่ต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องมาตายอยู่ที่นี่ และมาเห็นแบบนั้นนะครับทำให้จากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ถอดกำไลบนข้อมือให้โครงกระดูกของตัวเองและเปิดบันทึกสุดท้ายจากอาชีของโครงกระดูกฟังจนได้ยินเสียงตัวเองตัดพ้อว่าเขาเนี่ยไม่น่าเสียสละตัวเองมาที่นี่เลยพร้อมกับมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด และอาชีเครื่องนี้ก็ปิดตัวเองตามไป โดยหลังจากนั้นนะครับอาชีของเขาก็ได้เจอสัญญาณฉุกเฉินทำให้เขาเนี่ยตามมันไปก่อนจะเจอซากยานพาหนะหนึ่งแต่ไม่พบสิ่งมีชีวิตอื่นใดอยู่ตรงนั้น และเมื่อเขาได้เดินทางมาถึงตรงนี้นะครับเวลาเนี่ยมันก็เริ่มใกล้ค่ำเต็มทนแล้วทำให้ในคืนนั้นอีธานเนี่ยก็เลยพยายามก่อกองไฟจนมันเนี่ยติดขึ้นมาก่อนที่เขาเนี่ยจะเก็บผลเบอร์รี่ที่อาชีระบุไม่ได้ว่ามันคืออะไรมากิน และไม่นานนักอาชีเนี่ยก็ได้วิเคราะห์จากกลุ่มดาวบนท้องฟ้าก่อนจะบอกตัวของอีธานว่าตอนนี้ปีที่พวกเขาอาศัยอยู่เป็นปีคศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ทำให้ตัวของอีธานก็เลยคิดถึงพ่อครับที่เคยนั่งดูดาวกับเขาตอนยังเด็กขึ้นมาก่อนที่เขาเนี่ยจะเข้านอนไป และในกลางดึกคืนนั้น อีธานเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับการอาเจียนอย่างหนัก และนั่นเนี่ยก็เป็นเพราะเบอร์รี่ที่เขากินเข้าไปนั้น มันเนี่ยดันมีพิษ และเขาเนี่ยก็ทรมานอยู่นาน จนกระทั่งจูดเพื่อนของเขาเนี่ยโผล่มาช่วยเขาไว้ได้ โดยพอถึงตอนรุ่งสางนะครับ ในวันนี้อีธานเนี่ยก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วทำให้จูดที่ได้เข้าไปช่วยเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า พวกเขาเนี่ยเห็นระดับพิษในเลือดของอีธานสูงขึ้น จากสัญญาณชีพจรของเขา หัวใจเขาเนี่ยหยุดเต้น จูดเนี่ยก็เลยรีบพาตัวเองใช้เครื่องโคนิเคิลตามเพื่อนมา เพราะเขาเนี่ยปล่อยให้เพื่อนตายไม่ได้ ทำให้อีธานเนี่ยก็เลยพาจูดไปดูโครงกระดูกของตัวเอง ที่เขาเนี่ยเพิ่งจะเจอเมื่อวาน โดยจูดเนี่ยไม่เชื่อว่าโครงกระดูกนี้เนี่ยจะเป็นเพื่อนของเขา ทั้งสองคิดว่าพวกเขาเนี่ยต้องตามรอยที่อาชีเจอไป และอาจจะพบคำตอบของอะไรบางอย่าง ทำให้ทั้งสองเนี่ยก็เลยเดินต่อเข้าไปในป่าครับ ก่อนจะตามอาชีไปจนเจอกับประตูบานหนึ่งที่ยังใช้งานได้อยู่ และมันเนี่ยก็เปิดออกอัตโนมัติ ให้พวกเขาเนี่ยเข้าไปด้านใน และพอเข้าไปแล้ว ประตูเนี่ยก็ได้ปิดลงตามเดิมทันที โดยเมื่อทั้งสองคนนะครับได้เดินผ่านประตูเข้ามาแล้ว พวกเขาเนี่ยก็ได้เดินต่อกันเข้าไปในความมืด ก่อนจะเจอหน้าจอที่มีฝุ่นจับ แต่มันเนี่ยก็ยังติดอยู่ ก่อนจะมีข้อความขึ้นมาต้อนรับอีธาน พร้อมกับบอกให้เขาเนี่ยกดปุ่มเพื่อเปิดการใช้งาน แม้จะไม่รู้ว่าเปิดการใช้งานคืออะไรนะครับ แต่อีธานเนี่ยก็กดปุ่มลงไป ทันใดนั้นกำไลที่เขาสวมอยู่ มันเนี่ยก็ได้รัดแน่น ก็จะเจาะให้เลือดของเขาเนี่ยไหลออกมา และ ดี เอ็น เอ ของเขาก็ได้ทำให้การเข้าสู่ระบบสำเร็จ และไฟในห้องนั้นเนี่ยก็ได้ติดสว่างขึ้น โดยเมื่อไฟติดขึ้นมา ปรากฏว่าที่นี่นะครับก็คือ Chronicle Lab และก็มีประตูข้ามเวลา Chronicle อยู่ โดยมันเนี่ยต้องใช้เวลา สี่ ชั่วโมงในการเปิดระบบขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เพื่อที่พวกเขาจะใช้มันเดินทางกลับไปยังปี สองพันหกสิบเจ็ด ได้ แต่ทว่ามีแต่จูที่ดีใจว่าพวกเขาเนี่ยมีทางกลับบ้านแล้ว แต่ทางด้านของอีธานเขาเนี่ยกลับกังวล พอเมื่อเครื่องสแกนเลือดของเขาแล้ว ไฟบนกำไลเนี่ยก็เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว ซึ่งเหมือนกำไลบนโครงกระดูกเลย แปลว่าตัวเขาก็เคยทำแบบนี้มาก่อนแล้ว และพอคิดได้แบบนั้น นั่นเนี่ยก็เลยทำให้อีธานสั่งให้กริดคอมพิวเตอร์ของแลบเปิดระบบบันทึกขึ้นมา และจากนั้นนะครับ ภาพของริชาร์ดพ่อของอีธานก็ปรากฏขึ้นมาในบันทึก โดยพ่อเนี่ยเป็นหัวหน้าของนักฟิสิกส์โครงการโคนิเคิลและได้ฝังสถานีตรวจชั้นบรรยากาศเอาไว้ ซึ่งมันเนี่ยจะทำงานต่อไปจนถึงเวลาในอนาคตที่อากาศยังใช้หายใจได้ มันเนี่ยจะส่งข้อมูลกลับไปยังอดีตผ่านทางโคนิเคิลว่าในยุคลูกหลานนั้น พวกเขาเนี่ยฟื้นฟูระดับออกซิเจนกันได้อย่างไร โดยในบันทึกอีกอันก็ได้แสดงให้เห็นว่าริชาร์ดเนี่ยได้รับคืนข้อความตอบกลับผ่านโคนิเคิลจากปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ และมันเนี่ยก็เป็นข้อความภาษาอังกฤษที่ถูกใส่รหัสเอาไว้ ซึ่งก็คือข้อความที่บอกให้ส่งอีธานไว้ไป ถึงแม้จะตกใจ แต่ริชาร์ดก็ได้รู้ว่ามีใครอีกคนอยู่ที่อีกฝั่ง แต่ทว่าพวกเขานะครับก็ยังไม่สามารถส่งสสารอะไรไปได้ เพราะมีปัญหาเรื่องพลังงานตอนปี สองพันสี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบสี่ และต่อจากนั้นภาพบันทึกเนี่ยก็ได้ถูกตัดไป โดยแลบที่อีธานอยู่ตอนนี้ก็ได้แจ้งเตือนว่าพลังงานเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ล้มเหลว โดยโคนิเคิลได้ปิดตัวเองลงอัตโนมัติ และอาชีเนี่ยก็ได้วิเคราะห์ได้ว่าแกนนิวเคลียร์พลังงานฟิวชั่นเย็นเสียหาย และ portal จะไม่เชื่อมต่อกับ portal ปี สองพันหกสิบเจ็ด เพราะพลังงานเนี่ยไม่เพียงพอ แต่การนับถอยหลังของโคนิเคิลมันเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไป หากแหล่งพลังงานไม่เชื่อมต่อก่อนนับถอยหลังถึงศูนย์ อนุภาคต่างๆ จะทำให้เกิดการระเบิดนิวเคลียร์ขึ้น และพอได้รู้แบบนั้น จูดเนี่ยก็รีบเร่งจะลงไปที่แกนเพื่อจะซ่อมระบบ แต่อีธานกลับเห็นว่าการที่มีคนส่งข้อความจากที่นี่ หมายความว่าเขาเนี่ยซ่อมที่นี่แล้ว และเจอการรักษาแล้ว แปลว่าเขาคนนั้นมีทางรักษาแซนที่ได้ ทำให้อีธานเนี่ยก็เกิดสงสัยว่าทำไมพวกนั้นเนี่ยถึงส่งจูดมา ทำไมถึงไม่เป็นทหารหรือทีมแพทย์ที่มา และเขาเนี่ยต้องหาคำตอบให้เจอ โดยทั้งสองเนี่ยก็ตกลงกันไม่ได้ ขณะที่เวลาเนี่ยก็ยังนับถอยหลังอยู่ โดยมีเวลา สาม ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ นาที ทำให้อีธานเนี่ยจึงตัดสินใจจะลงไปที่อุโมงค์กับจูดเพื่อเปิดพลังงานก่อน จากนั้นเนี่ยค่อยตามหาคนที่เคยอยู่ที่นี่กันต่อ และเมื่อเสร็จธุระที่ศูนย์วิจัยเสร็จแล้วนะครับ อีธานกับจูดพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินไปตามหาเมือง แต่พวกเขาเนี่ยกลับได้เจอแค่เพียงเมืองที่ร้างไปแล้วกับโครงกระดูกมนุษย์เท่านั้น และดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยก็ไม่เคยเจอทางรอดเลย ยิ่งไปกว่านั้นพอเขาเดินไปเรื่อยๆ อีธานเนี่ยยังเจอโครงกระดูกของแซนที่อีกด้วย และด้วยความเสียใจทำให้เขาเนี่ยนึกย้อนกลับไปในอดีต โดยในตอนนั้น ในคืนหนึ่งพ่อเนี่ยได้โทรมาบอกให้เขาออกไปเดินเล่นกับแม่ข้างนอก และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ถูกยิงตาย และก็โดนปล้นหน้ากากออกซิเจนไป รวมทั้งของเด็กชายอีธานด้วย แต่ตอนนั้นเองจูดเนี่ยก็ได้เป็นคนเข้ามาช่วยเขาไว้ เช่นเดียวกันกับครั้งนี้ ที่จูดเนี่ยได้ดึงสติเขากลับมาจากความผิดหวังอย่างหนัก และก็รู้สึกผิดที่ทิ้งแซนที่มา จูดเนี่ยก็เลยบอกว่าจากที่เห็นนั้นแปลว่าไม่มีใครรอดเลย แบบนั้นเนี่ยอาจจะดีกว่าก็ได้เพราะจะได้ไม่ต้องมีใครทุกข์ทรมานอีกต่อไป และพอได้ยินประโยคแบบนั้น มันเนี่ยก็เลยทำให้อีธานต้องเปิดบันทึกครั้งสุดท้ายของอาชีขึ้นมาอีกครั้ง โดยคำพูดในนั้นที่บอกว่าจะไม่มีใครต้องทรมานอีก ช่างเหมือนกับที่จูดพูดกับเขาในตอนนี้ และพอได้ยินเสียงจูดเนี่ยก็ตกใจก่อนจะชักปืนออกมาเล็งใส่อีธาน และเขาเนี่ยก็ไม่เชื่อว่านั่นเนี่ยคือเสียงของตัวเอง และเริ่มไม่ไว้ใจที่อีธานไม่ยอมบอกเขาเรื่องนี้ตั้งแต่แรก ทำให้อีธานเนี่ยก็เลยพยายามขอให้จูดส่งปืนให้เขา แต่กลายเป็นว่าจูดเนี่ยลากเขาลงไปในอุโมงค์ด้วยกันก่อนแทน โดยเมื่อลงมาในอุโมงค์ด้านในห้องควบคุม ไฟฟ้าเนี่ยก็ลัดวงจรจนสายพังทั้งหมด และไม่สามารถปรับความดันให้เสถียรได้เลย โดยมีคำเตือนแจ้งให้อพยพออกจากห้องซ่อมบำรุงโดยด่วน จนอีธานเนี่ยตัดสินใจสับเบรกเกอร์ด้วยตนเอง และระบบพลังงานเนี่ยก็ได้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง ก่อนที่อีธานเนี่ยจะสลบไปครู่หนึ่ง โดยจูดเนี่ยก็ได้ปลุกเขาขึ้นมา ก่อนที่ทั้งสองจะออกจากอุโมงค์ไปด้วยกัน โดยเมื่อออกมาแล้ว พวกเขาเนี่ยก็ได้กลับมาที่ Chronicle Lab และนี่เนี่ยก็เหลือเวลาเพียงแค่ สามสิบเจ็ด นาที และในขณะที่จูดเนี่ยล้มตัวลงนอนกับพื้นด้วยความเหนื่อยอ่อน อีธานเนี่ยก็ได้เดินกลับออกไปที่โครงกระดูกของตัวเองอีกครั้ง ก่อนที่เขาเนี่ยจะเกิดสติแตกขึ้นมา ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องตาย เลยคิดอยากจะเปลี่ยนทุกอย่างให้ได้ ไม่อย่างนั้นจูดเนี่ยก็จะเป่าหัวเขากระจุย และเขาเนี่ยก็ไม่ได้เจอแซนที่อีก และพอคิดได้แบบนั้น จากนั้นนะครับ อีธานเนี่ยก็ได้ไปขังจูดไว้ในห้องเก็บของ ก่อนจะมาเปิดบันทึกของพ่อดูคนเดียว โดยพ่อเนี่ยก็ได้ขอโทษเขาที่ทิ้งเขาไป ทั้งๆที่ควรจะต้องอยู่กับเขา และอีธานเนี่ยก็ได้รู้ว่าพ่อเองเนี่ยก็เสียใจมาก และได้รู้ว่าเลจิน่าเนี่ยเดินเข้ามาพร้อมจูดที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ โดยบอกกับพ่อว่ามันเนี่ยไม่มีทางรักษาอีกแล้ว โลกเนี่ยจบเห่แล้ว แต่มีเพียงทางเดียว คือส่งคนไปอีกฝั่ง ให้ไปเปิดระบบพลังงานขึ้นมาใหม่ ให้โลกเนี่ยได้เยียวยาตัวเอง หลังจากที่มนุษยชาติล่มสลายไปแล้ว แต่ทว่าริชาร์ดเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย เขาเนี่ยได้ล็อกระบบไว้ และมีเพียง ดี เอ็น เอ ของอีธานเท่านั้น ที่จะเปิดใช้งาน Chronicle อีกฝั่งได้ สุดท้ายเลจิน่าเนี่ยก็ฆ่าริชาร์ดตาย ส่วนจูดก็ถูกเธอสั่งให้ไปดูแลอีธานให้ดีๆ เพราะตอนนี้เขาเนี่ยคือกุญแจดอกเดียวที่โลกต้องการ โดยพอได้ดูบันทึกเสร็จ อีธานเนี่ยก็ได้รู้ความจริงครับ และเขาเนี่ยก็โกรธจูดมาก ทำให้จูดเนี่ยก็เลยพยายามบอกว่าเขาเนี่ยถูกหลอกใช้ และตอนนั้นเขาเนี่ยก็ยังเด็กมาก ถึงอย่างนั้นจูดเนี่ยก็ยังเชื่อว่าโลกเนี่ยจะถึงจุดจบ เพราะไม่มีทางรักษาอยู่ดี แต่ทว่าอีธานนะครับ เขาเนี่ยก็ยังมุ่งมั่นจะเปลี่ยนอดีตให้ได้ เขาเนี่ยพยายามจะปิด Chronicle ลง จนจูดเนี่ยต้องเข้าไปหยุดเขาเอาไว้ และบอกให้อีธานเนี่ยสู้เขากลับ แต่อีธานเนี่ยไม่ยอมสู้เขา เพราะเชื่อว่าจูดเนี่ยจะไม่ฆ่าเขา ทำให้จูดเนี่ยตัดสินใจยิงตัวตายด้วยความรู้สึกผิดของตัวเอง ทำให้หลังจากนั้น อีธานเนี่ยก็ได้แต่ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจครับ ซึ่งในขณะนั้นนะครับ มันเนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่อีกด้าน เพราะตอนนี้เลจิน่าเนี่ยก็กำลังดำเนินตามแผนการของเธอต่อไป ในการส่งคนจำนวนหนึ่งข้ามเวลาไปอีกฝั่ง เพื่อจะสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมา แต่ทางด้านของอีธาน เขาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่ หลังจากที่เขาเนี่ยได้รู้ความจริง โดยเขาเนี่ยก็ได้ส่งข้อความกลับไปว่าให้ส่งตัวอีธานไว้มา และเขานั่นเองที่เป็นคนส่งข้อความนี้ โดยเลจิน่าเนี่ยก็รอให้อีธานกลับมา และเธอเนี่ยก็ตั้งใจจะฆ่าเขา แต่อีธานเนี่ยก็ไม่ได้กลับมา แต่เขาเนี่ยได้ส่งบันทึกที่เธอฆ่าพ่อของเขากับต้นไม้มาให้เธอด้วย เพื่อเป็นการยืนยันว่าในอนาคตนั้น ปัญหาเรื่องด้านออกซิเจน มันเนี่ยได้จบลงไปแล้ว แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ตัวของอีธานเขาเนี่ยก็ได้อยู่ทำลายโคนิเคิลอีกฝั่ง จนมันเนี่ยสิ้นซาก โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับ ทางด้านของแซนที่ เธอเนี่ยก็ได้เห็นข่าวที่ว่าโคนิเคิลได้ส่งพืชที่สูญพันธุ์ไปแล้วนับร้อยชนิดกลับมา เพื่อให้มันเนี่ยเป็นความหวังในการฟื้นฟูธรรมชาติกลับมาอีกครั้ง และเธอก็รู้ได้ในทันทีว่านั่นเนี่ยเป็นฝีมือของอีธาน และก็รู้อีกว่าเขาเนี่ยจะไม่กลับมาแล้ว แต่เธอเนี่ยก็ยังได้รับดอกไม้ที่อีธานเก็บใส่กระปุกเขียนชื่อเธอเอาไว้ด้วย และที่ทางฝั่งของอีธาน เขาเนี่ยก็ได้ฝังร่างของจูดเอาไว้ริมลำธาร และเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนอดีตได้แล้ว ตอนนี้เมืองที่ก่อนหน้านี้ร้างได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และโครงกระดูกของเขาก็ได้หายไป และตัวของอีธานก็ต้องใช้ชีวิตของเขาต่อไปในโลกอนาคตแห่งนี้ ก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับ จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง สองพันหกสิบเจ็ด โดยผมนะครับหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ ก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่สนุกอีกเรื่องเลยครับ มันเนี่ยแสดงให้เราเห็นว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยมนุษย์ยังไม่ช่วยกันรักษาธรรมชาติเอาไว้ อีกหน่อย พอต้นไม้หมดไปจากโลกจริงๆ เหตุการณ์แบบในหนังเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นมาจริงๆก็ได้ครับ พอทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะไปไหนก็เจอแต่มลพิษ อากาศเนี่ยก็เริ่มเป็นพิษขึ้นเรื่อยๆทุกปี แต่มนุษย์เราก็ยังไม่คิดจะหยุดทำลายธรรมชาติกันเลย และเพื่อนๆเลยครับ คิดว่าในอนาคตเหตุการณ์แบบในหนังที่ออกซิเจนเนี่ยกลายเป็นพิษ มีโอกาสจะเกิดขึ้นมาจริงๆไหม ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างหน่อยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ สี่จุดเก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วนใน Wanna Tell Score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ หก เต็ม สิบ คะแนนเลยละกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มีช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะคอยอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆลงอยู่เสมอ สำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ